สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม จะแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักอ้อย อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ซึ่งเป็นอ้อยคั้นน้ำและก็ เป็นอ้อยเคี้ยวอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นอ้อย คั้นน้ำที่ขึ้นชื่อว่าชานนิ่มมากที่สุดในบรรดาอ้อยด้วยกันนะครับ คือก็นิ่มมากนะครับ นิ่มมากๆเคี้ยวได้ทั้งลำเลยนะครับ ที่ข้อก็สามารถเคี้ยวได้ นะครับ แล้วก็เป็นอ้อยที่น้ำมากที่สุดในบรรดาอ้อยคั้นน้ำด้วยกันนะครับ มาก มากที่สุดนะครับ ผมเคย ทดสอบดูนะครับ ก็บอกว่าสุพรรณบุรี1เนี่ย น้ำมากที่สุดแล้วนะครับ มาเจอไอ้พันธุ์นี้ครับ 95-127 นะครับ น้ำมากกว่าสุพรรณบุรี1ซะอีกนะครับ นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอันนี้ผมก็ทำการคั้น อันนี้ตวงใส่ขวดไว้1ขวดนะครับ เป็นอ้อยที่น้ำ สีสวยงามมากๆนะครับ สีสวย มากๆนะครับ เป็นอ้อยชานิ่ม ลำใหญ่นะครับลำใหญ่ลำยาว ลำหนึ่งนี่ก็ 4-5 กิโล นะครับ 4-5 กิโล เป็นอ้อยที่โตเร็วที่สุดในบรรดาอ้อยด้วยกัน นะครับ ถ้าเราปลูกพร้อมกันเนี่ย มันจะโตเร็วที่สุด นะครับ โตเร็วที่สุด โตเร็วกว่าอ้อยชนิดอื่นๆนะครับ แต่ว่าก็ มี ข้อเสีย อยู่หนึ่งข้อนะครับ ข้อเสียของไอ้พันธุ์นี้นะครับ ก็คือ มันเป็นอ้อยที่หวานช้านะครับ หวานช้าแต่ก็หวานนะครับ คือไม่ใช่ไม่หวาน ไอ้ผมนึกว่าหวานน้อยจริงๆก็หวานไม่น้อยเท่าไหร่แล้วครับ พอๆกับ อยู่ในระดับ สิงคโปร์โบราณนะครับ ประมาณนั้น นะครับ หวานพอๆกัน แต่ว่าที่บอกว่าหวานช้าก็คือ อายุคั้นของเขานะครับ ก็คือ10 เดือนขึ้นไปนะครับ10 เดือน11 เดือนหรือว่า1 ปี ถึงจะหวานพอดีนะครับ ถ้า8 เดือน9 เดือนนี่ยังหวานไม่เต็มที่นะครับ ผมเคยทดสอบดูนะครับ ถ้าตอนอายุ 8-9 เดือน มันจะหวานไม่หมดทั้งลำประมาณครึ่งลำหรือว่าค่อนลำประมาณค่อนลำแต่ถ้า10 เดือนขึ้นไปนะครับ อยู่ในช่วง11 เดือนนะครับ มันจะหวานหมดทั้งลำเลย ที่ผมคั้นวันนี้ก็คืออ้อยอายุ11 เดือนนะครับ ถือว่าหวานอร่อยมากๆนะครับ หวานแบบนุ่ม ไม่ได้หวานปลี๊ดนะครับ ดีทุกอย่างชานนิ่มเคี้ยวได้สบายๆนะครับ เคี้ยวได้ทั้งลำเลย นะครับ แต่ว่าข้อเสียนี่แหละครับก็คือหวานช้ามากๆนะครับ อยู่ในช่วง10 เดือนถึง1 ปีถึงจะหวานพอดี นะครับ นี่ผมก็คั้นวันนี้นะครับ เอามา1 มัด 20 กิโลธรรมดาถ้า สายพันธุ์อื่นเนี่ยจะไม่เต็มถังนี้นะครับ แต่ว่าเจอสายพันธุ์นี้ก็ล้นมา1ขวดผมก็เลยตวง ใส่ขวดไว้ก่อน1ขวดนะครับ น้ำเยอะมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำทั้งหมด คือที่ข้อมันอะไรก็ออกเป็นน้ำหมด มันเพียงขึ้นชื่อว่ามีข้อ แต่มัน ข้อมันบางนะครับข้อบางเนี่ยก็เลยแบบคั้นได้เป็นน้ำหมดเลย มันเป็นน้ำทั้งหมดเลยนะครับน้ำเยอะมากๆนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับก็คือพันธุ์พิจิตร 95-127 แต่ถ้าเพื่อนๆที่ปลูกอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าจะให้หวานพอดี หวานอร่อยหวานทั้งลำนี่ก็10 เดือนขึ้นไปนะครับ10 เดือนขึ้นไปไม่ถึง10 เดือนเนี่ยยังหวานไม่เต็มที่นะครับ หวานไม่เต็มที่ เอาละครับก็ให้เพื่อนๆดูกันแค่นี้นะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำอีก หนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นทางเลือกนะครับ ใครต้องการปลูกไว้เคี้ยวไว้ควันนะครับอันนี้แนะนำเลย ปลูกได้เลยครับเพราะว่ามันเคี้ยวได้หมดทั้งลำ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ